เรื่องของนักท่องเที่ยวจีนถ่ายคลิปลงโซเชียลนะครับมีการจ้างตำรวจไทยในการนำขบวนจากสนามบินไปถึงที่พักนะฮะที่โรงแรมที่พัทยาเลยเนี่ยล่าสุดท่านโฆษกตำรวจออกมาบอกว่าพบนะฮะ ว่ามีดาบตำรวจท่องเที่ยวเกี่ยวข้องด้วยอีกหนึ่งรายในการก่อเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วก็เตรียมที่จะเชิญนักท่องเที่ยวสาวรายดังกล่าวตอนนี้ยังอยู่เมืองไทยนะครับเข้าให้ปากคำพร้อมกับสั่งนะครับ บัญชาการภาคหนึ่งฟันอาญาสองตำรวจจราจรกลางหลังพบว่ามีการดัดแปลงรถส่วนตัวติดไซเรนและก็ติดเครื่องหมายตำรวจครับ ท่านพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้ากรณีคลิปที่มีตำรวจไทยนำขบวนนะฮะขับรถนำขบวนนักท่องเที่ยวจีนว่าจากการตรวจสอบคลิปที่ปรากฏนะครับใน สองถึงสาม วันที่ผ่านมา ในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวนั้นได้มีการพบดาบตำรวจ รายหนึ่งเพิ่มเติมครับ ขณะนี้ในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวจะมีสองนายที่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งดาบตำรวจคนนี้นะฮะที่เพิ่มมาอีกคนนึงเนี่ย เป็นคนประสานงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่รู้จักกับสองแม่ลูกนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังประเทศไทยจึงได้รับการติดต่อจากคนไทยคนหนึ่งติดต่อมายังนายดาบตำรวจท่องเที่ยวรายดังกล่าว วันนั้นนายตำรวจคนนี้ไม่ว่างนะครับจึงได้โทรศัพท์ให้ร้อยตำรวจเอกสมพลพินโยสโมสรตำรวจรองสารวัตรกองกำกับการสามที่รับผิดชอบสนามบินสุวรรณภูมิสังกัดกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งเป็นผู้รับหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวดังกล่าวแทน ซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็ได้เรียกเข้าประจำสปก.แล้วและได้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงไว้ ส่วนตำรวจสองนายที่สังกัดบกจรทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องพรบจราจรทางบกและพรบเครื่องหมายราชการในการนำไซเรนและก็เครื่องหมายราชการนะครับมาติดที่ตัวรถเนื่องจากเป็นการนำรถส่วนตัวมาดัดแปลง ซึ่งตำรวจภูธรภาคหนึ่งจะดำเนินการในส่วนที่จะเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นในคลิปวันนั้น ทางจเรตำรวจเตรียมที่จะสรุปเบื้องต้นเพื่อตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงที่จะลงโทษทางวินัยและทางอาญาต่อไปหลังจากนี้ครับจะต้องมีการเชิญชายคนไทยเข้ามาให้ปากคำด้วยเพื่อให้ข้อมูลครบถ้วนเบื้องต้นจากการสอบปากคำพบว่าไปรู้จักกันที่งานงานหนึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยได้รู้จักกับทางรถนำขบวนจึงมีการแลกเบอร์กันไว้เมื่อมีงานจึงมีการติดต่อมาซึ่งชายคนนี้นะครับได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของรถเช่ารถที่มารับนักท่องเที่ยวต่างๆส่วนประเด็นเรื่องของการรู้จักชาวจีนจะต้องเชิญมาสอบถามเรื่องราวว่าเป็นมาอย่างไร ส่วนกรณีเงินที่ปรากฏในคลิปสองร้อยบาทนะครับแจ้งว่าเป็นเงินค่าทางด่วนแต่เรื่องเงินเจ็ดร้อยขออภัย เจ็ดพัน บาทเนี่ยขอดูรายละเอียดนะครับจากการให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งครับ
พลตำรวจตรีอัจฉริยะนั้นกล่าวว่าในส่วนของนักท่องเที่ยวเองกรรมการมีแนวคิดว่าจะต้องเชิญมาให้ถ้อยคำด้วยเช่นเดียวกันนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวยังอยู่ในประเทศไทยมีโอกาสที่จะเชิญมาให้ถ้อยคำในทุกประเด็นทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตร.
สั่งการตั้งแต่วันแรกที่เห็นคลิปให้จเรตำรวจสอบประเด็นให้ครบทุกมิติทั้งเรื่องการเรียกรับวิธีการทำมากี่ครั้งทำมาในรูปแบบของบริษัทหรือประสานงานกับคนนอกอย่างไรซึ่งจะต้องมีการพิสูจน์ทราบให้ชัดเจนอยู่แล้ว โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวต่อว่าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดบกจรซึ่งจะดูเรื่องการจราจรรถวิทยุจักรยานยนต์นำส่วนบชททเป็นที่ทราบกันว่าปฏิบัติงานในสนามบินทั้งสองหน่วยมีการปฏิบัติงานในพื้นที่ตัวเองส่วนประเด็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่จะต้องพิจารณาเรื่องข้อเท็จจริงประกอบกันทั้งหมดไม่ทิ้งประเด็นถ้าเข้าวินัยหรือหากว่าอาญาด้วยก็จะต้องดำเนินการ ส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่าเป็นตำรวจที่ขับรถนำรัฐมนตรีพลตำรวจตรีอาชยนกล่าวว่าคงต้องสอบทุกประเด็นให้ครบทุกมิติขอเรียนว่าในเรื่องของตำรวจจะต้องไปพิจารณาว่าผู้บังคับบัญชาให้ไปปฏิบัติหน้าที่อะไรในวันนั้นเข้าเวรหรือไม่เข้าเวรแล้วมาทำงานพิเศษหรือไม่ได้เข้าเวรเป็นวันพักจะต้องเริ่มต้นที่ตรงนี้มากกว่า
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวนะครับว่ามีการปรับราคาขึ้นเพราะเป็นเรื่องดังในประเทศไทยมีการตรวจสอบแล้วหรือไม่ท่านโฆษกตำรวจบอกว่าตนคิดว่าตอนนี้ทุกอย่างคงไม่มีความลับฉะนั้นต้องบอกไว้ว่าการกระทำลักษณะนี้ทำไม่ได้เรื่องการนำขบวนการอำนวยความสะดวกกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์นั้นไม่สามารถทำได้นะครับและมีระเบียบมติครม.เมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งได้มีการใช้มาโดยตลอดซึ่งก็มีการกำชับเรื่องของการขอรถนำขบวนประกอบด้วยสองประเด็นคือรถนำขบวนที่นำโดยปกติและรถนำขบวนที่ขอเป็นครั้งคราวซึ่งการขอเป็นครั้งคราวในพื้นที่กรุงเทพนั้นจะต้องขอจากผู้บังคับการตำรวจจราจรหากนอกพื้นที่กรุงเทพก็ต้องขอผู้บังคับการตำรวจทางหลวงส่วนผบตรมีอำนาจพิจารณาเป็นรายๆไปที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นไม่สามารถให้นักท่องเที่ยวส่วนตัวหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเว้นแต่เป็นแขกสำคัญของทางราชการหรือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนของการเดินทางทางราชการหรือในเรื่องของการทัศนศึกษาของเด็กนักเรียนอันนี้ได้นะฮะหรือว่ากลุ่มทัวร์ที่จะมาทำประโยชน์หรือมีผลที่จะทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์เรื่องการท่องเที่ยวอันนั้นก็จะพิจารณาเป็นรายๆไป จากการประสานงานของหน่วยงานราชการอย่างเช่นกระทรวงการท่องเที่ยวหรือกระทรวงต่างๆที่ขอมาและมีเหตุผลและไม่ใช่บรรทัดฐานทุกบรรทัดฐานว่าจะใช้เหมือนกันหมดเพราะต้องดูเรื่องของกำลังพลของเจ้าหน้าที่และเรื่องรถที่จะสามารถสนับสนุนด้วยว่าได้หรือไม่ซึ่งทุกอย่างจะเป็นไปด้วยเหตุผลหลักก็คือเพื่อความปลอดภัยของขบวนและเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่บนถนนค่ะ
ค่ะทางบชนโดยบกจรและบชททนะคะได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนผู้บังคับบัญชาที่ควบคุมกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นายไว้ด้วยซึ่งจะมีคำสั่งซ้อนมาอีกหนึ่งคำสั่งเพื่อพิจารณาว่ามีการปล่อยปละละเลยหรือรับทราบเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในส่วนของผู้ใต้บังคับบัญชาของตัวเองอย่างไรหรือไม่ พลตำรวจตรีอัจฉริยะยอมรับว่าการสังเกตรถนำขบวนเข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องยาก ทางผบตรได้กำชับให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ตั้งแต่ผู้บัญชาการ ผู้บังคับการ ผู้กำกับการ สอดส่องดูแลความประพฤติของผู้ใต้บังคับบัญชาโดยเคร่งครัด ในการปฏิบัติเช่นนี้จะต้องไม่มีอีก หากประชาชนพบข้อมูลหรือมีข้อสงสัย ได้ส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยินดีที่จะตรวจสอบ ถ้าพบการกระทำผิดหรือเข้าข่ายการดำเนินการอย่างไรก็จะทำอย่างเต็มที่ไม่มีละเว้นค่ะ
เมื่อถามถึงกรณีที่ในโลกโซเชียลมีการพูดถึงแอปพลิเคชันของชาวจีนนะครับว่ามีการเปิดให้บริการต่างๆนะอย่างที่เมื่อวานนี้สำนักข่าวก็ลงกันว่ามีเจ็ดบริการเนี่ย
ค่ะ
นะฮะที่ทั้งรถนำขบวนผู้ทำวีซ่าทำเด็กหลอดแก้วอันนี้เรื่องนี้จะมีการขยายผลหรือไม่ ท่านโฆษกตรบอกว่าจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลว่ามีข้อมูลอย่างไรบ้างเพราะเท่าที่เห็นในแอปเนี่ยก็มีหลายหน่วยงานที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะไม่เฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่คงต้องขอประชาสัมพันธ์ว่าถ้าพบเห็นว่าเป็นกรณีที่มีการเข้าข่ายกระทำเช่นนี้จะไม่ละเว้นและจะดำเนินการทุกรายส่วนประเด็นของตม.ได้ตรวจสอบไปยังเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนและสอบปากคำไปหมดแล้วขณะนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกรณีนี้ยังไม่พบว่าเกี่ยวข้องนะครับหรือว่ามีความเชื่อมโยงแต่อย่างใด ทั้งนี้มีรายงานนะครับว่าสำหรับนายดาบตำรวจท่องเที่ยวที่ถูกตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนั้นก็คือดาบตำรวจขจรศักดิ์แผ่นผาผบ.หมู่กองกำกับการสามกองบังคับการท่องเที่ยวหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยที่สุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ ก็โดยท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคุณกิติพงศ์กิติขจรก็บอกว่า ได้ยึดบัตรนะที่มีการอนุญาตเข้าพื้นที่เนี่ยกับตำรวจนำขบวนนะฮะในคลิปนะที่ปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับมีการออกกฎเหล็กนะเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการแต่งกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยคือข้างนอกเนี่ยใส่ชุดตำรวจอยู่ใช่ไหมแต่ว่าข้างในนี่ครึ่งเดียวใส่แจ็คกงแจ็คเก็ตทับอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะต่อไปนี้
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะฮะครับ
สุดท้ายเลยจริงๆเนี่ยจบที่ความเห็นของคุณผู้ชมนะคะ ที่ชมผ่าน News One ของเราผ่านทาง Facebook มาเนี่ยนะคะ บอกว่าคุณมานิตบอกชาวบ้านก็นึกว่าเป็นขบวนคนสำคัญเนาะ ก็เลยหลบกันเป็นแถวนะ
เป็นคนมีเงินนะ
อ่า เป็นคนมีเงินใช่มีเงินจ้าง
<laughs> ไม่ใช่คนสำคัญ อ่า
แล้วก็เลยบอกว่า
คงได้เท่านี้เนาะครับ
มันคือบริการเสริม
อืม
เสริมที่งาม งามหน้าไงคะนะคะเออนะคะ
งามหน้าเลยงานนี้ ครับ
เนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราแบบนี้งามหน้าเลยจริงๆนะคะ